เดวิด ออนสตีน นักข่าวเดอะแอตแลนติก รายงานว่ามาคัส แรชฟอร์ดบรรลุข้อตกลงต่อสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกไปอีก 5 ปีเป็นที่เรียบร้อย จนถึงปี 2028 โดยมาคัส แรชฟอร์ดปฏิเสธข้อเสนอจากทีมอื่นทั้งหมดเพื่ออยู่ค้าแข้งกับแมนยูต่อไป ฟาบิซิโอ โรมาโนรายงานว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจจะเซ็นสัญญากับอามาราบัตจริง แต่เป็นทางแมนยูจะต้องระบายนักเตะส่วนเกินออกไปให้ได้ก่อน เบนจาขอบนักข่าวจาก CBS รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีเวลา 3 วันในการจัดการวีซ่าให้กับอังเดรโอนาน่าให้เสร็จก่อนที่จะเดินทางไปสหรัฐอเมริกา โดยนักเตะจะมีคิวเข้าตรวจร่างกายกับทางสโมสรในขั้นตอนต่อไป แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวรายงานว่าชาลีแม็กนินจะถูกส่งไปเล่นแบบยืมตัวอีกครั้งในฤดูกาลหน้า นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาไม่มีชื่อในเกมกับลีดที่ผ่านมา ฟาบิซิโอ โรมาโนรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามยื่นข้อเสนอบวกกับนักเตะในการเซ็นสัญญาราสมุส ฮอยลุนมาร่วมทีม แต่ทางอตาลันตาต้องการเงินสดอย่างน้อย 60 ล้านปอนด์เท่านั้นในดีลนี้